สวัสดีครับท่านในสนามครับ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ สนามหนองค้อที่จัดแข่งขัน CRT Auto Cross Thailand รู้สึกว่าสนามสวยงามฮะบรรยากาศดีลมเย็นสบาย
ก็แล้วสำหรับสมาชิกนักแข่งที่มาร่วมการแข่งขันวันนี้เป็นไงบ้างครับคึกคักมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็สมาชิกคงประมาณสัก50-60 คันนะฮะก็กลางๆฮะสำหรับรายการที่ยังไม่ได้ชิงแชมป์ประเทศไทยนะฮะแต่ปีหน้าเราสงสัยคงจะต้องชิงแชมป์ประเทศไทย
โอเคครับ แล้วก็ความพร้อมของสนามแล้วก็ทีมงานผู้จัดการแข่งขันวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็มีความพร้อมดีครับ 100% นะในการแข่งขัน วันที่
100%
5 สิงหาคมนะฮะ 2555 โอเคครับมีความพร้อมมาก
สนามหน้าไปที่ไหนอะไรยังไงครับผม
ก็ คงที่ชลบุรีเนี่ยฮะแต่ สนามที่หนองค้อนี่เราอาจจะ ไม่ได้มีการแข่งขัน น้ำมากเพราะว่าน้ำจะขึ้นมาถึง รันเวย์
ได้ครับ แล้วเดี๋ยวพบกันสนามหน้าขอบคุณครับ
ครับครับ